มาถึงแล้วครับ วีระคาร์เซอร์วิส นะครับอีซูซุ มิว7ครับเกียร์ออโต้ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังเลยนะครับไปรับตัวมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจัดการให้ครับเกียร์ออโต้อีซูซุ มิว7ครับ จัดการได้หายห่วงครับไม่ต้องกลัวนะครับซ่อมได้แน่นอน อีซูซุ มิว7ครับ สวัสดีครับ อาการเป็นไงนะ
เกียร์ไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้าคือเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งเลย ทั้งเดินหน้าถอยหลัง
ไม่เข้าแล้วเมื่อเช้า เข้าได้กลับรถได้อย่างเดียวแล้วก็ ไม่เกียร์ไม่มีแล้ว
ก็ไม่หือไม่อือเลย
แต่ไฟไม่โชว์แล้ว
อ๋อครับครับ